ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านช้างนะคะ อยู่ที่มองช้างคาเฟ่พัทยาค่ะ ช้าง นี่อ่ะเอากล้วยไปให้ช้างกันนะคะ ช้างอ่ะ รูปคู่ถ่ายรูปคู่ได้ใช่ไหมคะ ข้างเลย เก่งมากมาก คะ อัตกาอัตกาอ่ะอัตกาไปเก็บลูก เก่งจังเลย ช้าง กล้องลูกเก่งลองกัน กอดได้ด้วย
เก่งเก่งเก่งก่อน
โอ้ย นี่มองมองลุงกอด ดูอาบน้ำช้างโชว์นะคะนี่น้องช้างอาบน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ช้างช้างอาบน้ำอยู่ลูกเห็นไหมคะ ช้างอาบน้ำ ชอบไหม ช้างอาบน้ำ ใช่ช้างอาบน้ำ มานั่งดูกับหมาหมามา ช้างช้างตัวใหญ่ ช้างตัวใหญ่ อยากจับเหรออยากจับช้างเหรอ ช้างช้างช้าง ช้าง ช้างนี่นี่นี่ยังช้างมาหาแล้ว ช้างมาหาแล้วจับมือจับมือ จับน้องมองหากล้วยเหรอลูกหากล้วยเหรอคะ หากล้วยเหรอ เร็วกลัวช้างไหมลูก กลัวไหมกลัวช้างไหมคะไหนทำช้างทำไงงวงช้างทำไง เป็นเป็น ช้างอยู่ในน้ำ ช้าง ใช่ไหมช้างร้องไงคะ เป็นช้างช้าง